بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับท่านพี่น้องท่านผู้ฟังที่มีอีหม่านต่ออัลเลาะห์และวันสิ้นโลกที่รักทุกท่าน และพี่น้องที่ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามนะครับเพื่อการเรียนรู้เพื่อการสร้างความเข้าใจกัน วันนี้ในการดำเนินชีวิตของเรานะครับ สำหรับพี่น้องมุสลิมเนี่ย เราจะ เรียกได้ว่าการเรียนรู้ การสื่อสารในโลกที่เรียกว่าเรามีระบบอินเทอร์เน็ต เรามีการศึกษาที่เรียกว่าไร้พรมแดนเรามีการเรียนรู้ผ่านระบบไม่ว่าจะเป็นทั้ง Zoom Classroom Meeting หรือมีการเรียนรู้ที่เรียกว่าตัวอยู่คนละทิศคนละทางแต่สามารถสื่อสารกันได้เนี่ยนะ มันทำให้เห็นอะไรหลายๆอย่างและการเรียนรู้ก็เข้าถึงมากขึ้น นะครับเราก็ต้องกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ประเด็นวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันเนี่ยท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ มันเป็นเรื่องดูเหมือนจะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้าคนไม่คิดอะไร แต่มันไม่สมบูรณ์นะครับกับการกล่าวนั่นก็คือเรื่องของการกล่าวคำว่าญะซากัลลอฮุค็อยรอน การกล่าวคำว่าญะซากัลลอฮุค็อยรอนเนี่ย ที่แปลว่า เราก็บอกญะซากัลลอฮุค็อยรอนแปลว่าขอบคุณคำขอบคุณ ความหมายของประโยคนี้เนี่ยญะซากัลลอฮุค็อยรอนก็คือขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีให้กับคนที่เรากำลังจะพูดกับเขาอะครับ เช่นวันนี้ ถ้ามีคนหนึ่งเขาให้ของผม ซึ่งเป็นผู้ชายเราจะกล่าวยังไงเราก็กล่าวคำว่าญะซากัลลอฮุค็อยรอน มันมีประเด็นที่บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องที่จะต้องอะไรครับมาหยิบพูดคุยกันก็ได้แต่เพื่อเราต้องการจะให้เป็นคำที่สวยงามเป็นประโยคที่สวยงามก็คือว่า สังคมในปัจจุบันเราจะได้ยินคำพูดแบบสั้นๆนะครับ สมมติมีคนหนึ่งให้ของ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองผมให้ของหรือผมหยิบของให้เนี่ย เราจะเห็นในสังคมบ้านเราจะพูดกันแบบสั้นๆหายไปคำหนึ่งก็คือเราจะพูดคำว่ายะซากัลลอฮ์ยะซากัลลอฮ์ ยะซากัลลอฮ์นั่นแปลว่าขออัลลอฮ์ทรงตอบแทน แต่มันไม่มีในวงเล็บไงครับว่าตอบแทนอะไร ตอบแทนสวงสวรรค์ตอบแทนความดี ตอบแทนอะไรอ่ะ คำเต็มๆของประโยคนี้คือ ยะซากัลลอฮุค็อยรอน นะครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับ เราต้องใช้ให้เต็ม ยะซากัลลอฮุค็อยรอนขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนความดีงามนะครับแล้วมันก็จะเป็นสิ่งที่ผู้ให้เขาได้ยินคำนี้มารยาทเราก็ต้องกล่าวคำว่าอามีนขออัลลอฮ์ทรงตอบรับวะอียากะ ขอให้กับท่านเช่นเดียวกัน เห็นไหมครับนี่คือบรรยากาศที่บอกว่า ถ้าเป็นภาษาอาหรับ มันมีสองคำภาษาอาหรับเพื่อการสื่อสาร กับภาษาอาหรับเหมือนกันแต่เป็นตามหลักการของแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่เราเรียกว่าแบบอย่างของ อัลอิสลามเนี่ยเราจะทำยังไง ถ้าเป็นคนทั่วไปอยู่ในประเทศอาหรับเวลาเขาให้ของเขาจะกล่าวคำว่าชุกรอน ชุกรอนก็คือขอบคุณชุกรอนยะซีลันที่เราบอกขอบคุณมาก ที่แปลเป็นไทยอะนะ อันนั้นสำหรับอะไรครับใช้กับคนที่อยู่ในโลกอาหรับใช้กับคนที่เป็นคนอาหรับแต่ไม่ใช่มุสลิม แต่เวลายะซากัลลอฮุค็อยรอนเราก็สามารถที่จะอะไรครับให้คำที่เป็นคำขอพร นะครับวันนี้ฝากไว้ใน สังคมบ้านเราก็คือว่าเวลาเรากล่าวกับสิ่งที่เราได้รับให้เรากล่าวคำว่าญะซากัลลอฮุค็อยรอน แล้วเมื่อคนที่ให้ได้ยินคำนี้ให้กล่าวคำว่าอามีนวะอียากะ อามีนขออัลเลาะห์ทรงตอบรับแล้วก็ขอให้สิ่งนี้ได้กลับไปที่ตัวคุณด้วยนะครับก็คือสิ่งความดีนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของภาษาอาหรับก็คือมีคำว่าเพศ ถ้าเป็นเพศชายเราญะซากัลลอฮุค็อยรอน แล้วถ้าเป็นผู้หญิงล่ะ เราจะกล่าวขอบคุณเขายังไง ถ้าคนเดียวเราก็จะกล่าวคำว่าญะซากิลลาฮุค็อยรอน ญะซากิลลาฮุค็อยรอนนะครับจำไว้วันละประโยคนะครับผู้ชายญะซากัลลอฮุค็อยรอน ถ้าผู้หญิงญะซากิลลาฮุค็อยรอน ถ้าเราเป็นเจ้าภาพเราเชิญพี่น้องมาร่วมรับประทานอาหารที่บ้านเนื่องในวาระนิกาลูกสาวลูกชายทำบุญอะไรก็แล้วแต่มีคนมาแล้วเขาจะกลับเราก็กล่าวมันมีหลายคนใช่ไหมครับเราก็กล่าวคำว่ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอน กุมุลลอนั่นก็คือหลายคนตั้งแต่สามคนขึ้นไป ดังนั้นวันนี้สามประโยคที่จะใช้ นะครับยะซากัลลอฮุค็อยรอนใช้กับผู้ชาย ยะซากิลลาฮุค็อยรอนใช้กับผู้หญิง ถ้ายะซากุมุลลอฮุค็อยรอนใช้รวมเลยตั้งแต่สามคนขึ้นไป นะครับและถ้า ตอนนี้ผมเรียนเป็นนักศึกษาที่นครมะดีนะห์เวลาเราให้คำขอบคุณกันแล้วก็กล่าวคำว่ายะซากัลลอฮุค็อยรอนยะซาอันนี้ยาวไปอีก ยะซากัลลอฮุค็อยรอนยะซาขออัลลอฮ์ตอบแทนกับสิ่งที่ดีๆที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับท่าน เห็นไหมครับมันก็จะเป็นอะไรที่บอกเนี่ยคือดุอา ในคำขอบคุณเนี่ยคือดุอาแต่ถ้าชุกรันเหมือน thank you ครับชุกรันยะซีรันคือขอบคุณเฉยๆ แต่ถ้ามีคำว่ายะซากัลลอฮุค็อยรอนนี่คือคำขอพร แล้วเราก็จะได้ในสิ่งที่เขาขอให้ถ้าคนนั้นเป็นคนที่อะไรครับ ขอดุอาอัลลอฮ์ตอบรับแต่คนคนนั้นเป็นคนที่ห่างไกลจากของฮารอมเนี่ยเขาขอดุอาให้เราอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ตอบรับเนี่ยเราก็จะได้สิ่งที่ดีๆที่บอกว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะได้สิ่งที่ดีก็ได้ บอกลูก บอกคนในครอบครัว ใช้คำ ที่ ให้มันเต็มแล้วเราก็จะได้กลายเป็นคนที่บอกว่าเราไม่ตก เขาเรียกอะไรไม่ตกเทรนไม่ตกรุ่นเวลาเขากล่าวเราจะได้กล่าวอะไรครับเหมือน เราเรียนรู้แล้วเราได้ศึกษาแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์